สวัสดีครับช่องสปาสเปซนะครับผมวันนี้พามาดูทุเรียนนะครับทุเรียน เป็น ต้นทุเรียนป่านะครับที่ว่ากินลูกเขาแล้วก็เพาะเม็ดปลูกเองนะครับ ตอนนี้ลงดินไป4ต้นนะครับ4ต้น ต้นนี้ ได้5วันนะครับ แล้วอีก3ต้นได้20วันแล้วนะครับนี่กำลัง ลงไป5วันนะครับกำลังยอดกำลังขึ้นเลยครับผม โอเคเดี๋ยวดูต้นต่อไปครับผม ส่วนต้นนี้ต้นที่2นะครับผมได้20วันแล้วนะครับ แตกยอด สวยเลยนะครับทุเรียนป่าต้นเขาจะ ทนกว่าพวกทุเรียนหมอนทองนะครับผม กำลังแตกเลยนะครับลงได้20วันแล้วครับต้นนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูต้นที่3กันครับ ครับส่วนต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่3นะครับผม ปลูกพร้อมกับต้นเมื่อกี้นะครับผม นี่สวยเลยนะครับ กำลังแตกยอด นะครับเต็มเลย นะครับผม นี่นะครับผม เพาะกินเม็ดแล้วก็เพาะไว้นะครับเพาะไว้พักหนึ่งก็ใหญ่ อันนี้แล้วก็เอาพอลงดินได้นะครับโอ้โหอันนี้แตก3 4 5ยอดเลยกำลังสวยเลยนะครับต้นนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูต้นอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่4นะครับ <coughs> ใบเขา ไม่ค่อยสวยแล้วเขาก็สลัดใบทิ้งนะครับแล้วก็นี่เขาแตกใหม่เต็มหมดเลยนะครับยอด นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8ยอด นะครับ สวยๆเลยนะครับแต่แรกใบเขาก็ ไม่สวยนะครับแล้วลงดินใหม่เขาก็สลัดทิ้งนะครับแล้วก็นี่ตอนนี้กำลังงอกเลย ต้นนี้จะปลูกทีหลัง2ต้นนั้นนิดนึงครับประมาณ15วันครับตอนนี้ประมาณ15วัน <coughs> ก็ ตอนนี้ลงดินไป4นะครับแล้วก็อยู่ตรงที่เพาะนั้นประมาณอีก 3-4 ต้นกำลัง จะหาที่ลงอยู่นะครับ เป็นรอบบ้านเนาะมันค่อนข้างจะเต็ม <laughs> มันปลูก เยอะแยะมากมายนะครับ พื้นที่2งานปลูกเป็น100ไร่ประมาณนั้น โอเคนะครับมี <coughs> 4 ต้นสวยๆที่ลงไปแล้วก็เดี๋ยว จะลงอีก 4-5 ต้นที่เหลือแล้วก็มันจะมีลงไปก่อนหน้านั้นอีก1 2 3ประมาณ3ต้นนะครับก็เดี๋ยวไว้ถ่ายให้ดูนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว4ต้นนี้เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตกันอีกแล้วก็เดี๋ยวจะลงต้นใหม่อีก4ต้นแล้วก็อัปเดตเนาะเป็นเม็ดทุเรียนป่านะครับผมกิน เก็บจากที่สวนมานะครับมีต้นทุเรียนป่าอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ แต่ว่าหมอนทองก็มีนะครับที่สวนวันหลังจะถ่ายให้ดูนะครับก็กำลังดอกเลยแต่ก็ ยังไม่ได้ไปนะครับสวนก็ใกล้บ้านอยู่ นี่ก็ปลูกในบ้านนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ